สวัสดีครับน้องชาย เป็นไงบ้างครับเกมมาโชคเราวันนี้ครับ
ก็คิดว่าตัวเองชนะ
มันรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้เราพลาดเสียดายไหม
เสียดายครับเสียดาย
คิดว่าจุดไหนเป็นจุดเปลี่ยนของเกมของการชกวันนี้ครับ
เขาไม่ได้มีอะไรเขาไม่ได้ทำอะไรได้เลยครับ
อืม
เราก็ออกออกอาวุธออกเยอะกว่า
พอใจการตัดสินกรรมการไหม
แต่คิดมาแล้วก็
ยอมรับนะ
ยอมรับ
พอใจผลงานตัวเองมากน้อยแค่ไหนครับวันนี้
ก็ ไม่พอใจครับ
ผู้ชกมาเรามาเป็นไงบ้างผู้ชกเรา
ได้ครับ
ผู้ชกเราฝีมือชกยากไหม
ไม่ครับ ก็ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไร
เสียดายครับเสียดายไม่เป็นไรครับ
บรรยากาศในเวทีมันมีส่วนไหม ไม่มีเสียงเฮไม่มีเสียงอะไรเลยก็มีมีมีผลนะ
มันน่าจะเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันครับ หมดยกก็คิดว่าตัวเองชนะ
อ๋อมันยกห้าเราคิดว่าตัวเองชนะ เรามั่นใจตั้งแต่ยกไหน สี่มาสี่ยก
มั่นใจทุกยกมั่นใจทุกยก
มั่นใจทุกยกเลย
ครับผม
แล้วกรรมการไม่เลือกเรา
ใช่
ปีนี้คืออะไรน้องชาย
ปีนี้สิบเก้า
เก้า อยากจะพูดอะไรกับแฟนมวยที่เชียร์เราวันนี้หน่อยไหม
ก็ขอโทษครับทำเรื่องที่ครับ
อยากจะพูดอะไรกับพี่ทีมงานไหมคนหน้าโคนะ
ขอโทษทีมงานพวกพี่ทุกคนครับ ที่ทำให้ผิดหวัง
โอเคน้องสู้ต่อไปครับผม ครับน้าแดงเป็นไงบ้างครับลูกศิษย์วันนี้ครับลมโชย
น้องๆก็ชกดีนะ
ครับ
ถามว่าชกดีไหมแรกๆอ่ะ หนีมากไปหน่อยเพราะว่ายัง
หนีมากไปหน่อย
จับจังหวะไม่ได้อะไรประมาณอย่างนี้ แต่พอต่อยไปแล้วเนี่ยเริ่มเริ่มยกสามเนี่ยน้องน้องเริ่มชกดีนะเริ่มเริ่มออกอาวุธได้เริ่มอะไรได้แล้วก็ ใช่ไหมประมาณยกสามรู้ตัวแล้วชนะแล้วใช่ไหมหมดแรงไหมวันนี้ หมดอยู่นะน้องยอมรับว่าหมดแรงเพราะว่าน้องเนี่ยเขายังไม่ได้มาซ้อมกรุงเทพเดี๋ยว
มันเยอะมันเยอะ ครับ
คงจะต่อยดีกันเนี่ยเดี๋ยวรอเวลารอเวลาเจรไนเขาเพราะตอนนี้เขาก็มีแชมป์ถือว่าเป็นนักมวยอีกคนที่ได้แชมป์ของภาคอีสาน
ครับ
หลังจากด่วนเก้าเก้าได้ไปแล้ว แล้วนี่สุรินทร์ด่วนเก้าเก้านี่บุรีรัมย์และนี่สุรินทร์แชมป์ร้อยสิบสองปอนด์ก็ดีใจเขานะ
เดี๋ยวก็จะไปแล้วสุรินทร์ ครับ ครับ
ดีใจตั้งใจเออตั้งใจเอา
โอ้
เพราะว่าโอกาสเวลา เราต้องจับคว้ามันให้ได้ โอเคครับผม
โอเคครับนั่นแหละขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวคุยกับน้องชายน้องชายเป็นไงบ้างน้องชาย เกมมาชกของเราวันนี้ครับ
ดีใจครับ ครับ
เกมมาชกของเราวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่
ยังไม่ดีเท่าไหร่เราอายุเท่าไหร่ปีนี้นี่
อายุเจ็ดครับ
สิบเจ็ดปีเอง
ครับ
เราพอใจผลงานมากน้อยแค่ไหนครับวันนี้ครับ
ก็ พอใจ
ในระดับหนึ่งเราได้แชมป์นะ
นิดหนึ่ง
คู่ชกเรามาเป็นไงบ้างเขาเขาเขาเหมือน ไม่พอใจการตัดสินกรรมการเลยเขาเขาคิดว่าเขาก็ชนะเหมือนกันเราคิดเห็นยังไงครับ
ตามเกมครับ
ตามเกมตามเกมแล้วต่อยตามเกมแล้วฝีมือจุกจิกไปเลย
ครับผม
คู่ชกเรามาต่อยยากไหมครับวันนี้ครับ
ก็ยากอยู่ครับ จับจับจังหวะยาก
คิดว่าจุด ลูกไหนเลยเป็นจุดเปลี่ยนของเกมที่ทำให้เราได้รับการชูมือวันนี้ครับ
ก็น่าจะดักเตะ
ดักเตะฝีมือลูกฝีมือนะเรามั่นใจตั้งแต่ยกไหนครับ
ครับผม ขึ้นยกสี่ครับ
คือยกสี่เพราะว่าสามยกแรกนี่เออเราค่อนข้างเป็นรองใช่ไหม
ครับ
อัตราการต่อรองก็ให้เราเป็นรอง
ครับ
น้าแดงหมดยกสามมาน้าแดงว่าไงบ้างครับ
ก็ให้ออกอาวุธเยอะกว่านี้ครับ
พี่เลี้ยงบอกว่าให้แก้เกมบอกให้เอาอาวุธเยอะอันนี้
ครับ ครับ
ปีนี้เราอายุเท่าไหร่ครับสิบเจ็ด
สิบเจ็ด ครับ
อยากจะพูดอะไรกับแฟนมวยที่เชียร์เราวันนี้หน่อยไหมครับ
ก็ขอบคุณแฟนมวยทุกคนครับที่คอยเป็นกำลังใจให้ครับ ก็ไฟต์ต่อไปก็จะทำให้ดีกว่านี้ครับ
เราเป็นคนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
โอเคอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับที่ทำให้เรามีวันนี้
ก็ ขอบคุณ พ่อแดงครับพ่อแดงแล้วก็ขอบคุณคุณครูครับ แล้วก็ทุกๆคนที่คอยเชียร์อยู่บ้างคกะครับแล้วก็ทุกๆจังหวัดครับ
โอเคครับน้องชายยินดีด้วยครับสำหรับชัยชนะวันนี้ครับ
ครับผม
ครับผม